มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 9 เสี่ยงดวง Double 10 สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ 4 ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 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 สร้างแลนด์มาร์ค
เปิดพิธีมอบรางวัล
สร้างแลนด์มาร์ค 5 เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
เปิดพิธีมอบรางวัล
หยุดพักก่อนนะ
Double
2 สร้างแลนด์มาร์ค 5 ตกพื้นที่พิเศษ
Double
2
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
Double
12เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค 9
เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
Double
2สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ 11
เสี่ยงดวง
Double 4สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
10 11
เสี่ยงดวง
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
11ไม่นะ
ว้า ดวงไม่ดีเลยวันนี้ โหยเกือบชนะแล้วเชียว